ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับท่านผู้ชมหลายคนกำลัง ตั้งคำถามผมก็เลยนำตามหงส์ลงสนามอันนี้มาเป็นคำตอบบางส่วนให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็ประกอบการติดตามฟุตบอลช่วงนี้เพราะว่าหลายคนแอบตกกระใจว่าทำไมโอ้โหช่วงนี้ลิเวอร์พูลคึกจังนะครับในการซื้อตัวผู้เล่นนู่นนั่นนี่มากมายนะครับวันนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับมาเคาะให้กับทุกท่านฟังนะครับทั้งจากของ BBC ของ The Times นะครับแล้วก็ The Bee นะฮะ <laughs> ซึ่งก็เก็บข้อมูลเช่นเดียวกันนะครับในฐานะของผู้สื่อข่าวแล้วก็เป็นแฟนฟุตบอลนะครับเป็นแฟนฟุตบอลมา40 ปี เป็นผู้สื่อข่าวมา28 ปีท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้เอามารวบรวมให้กับทุกท่านได้ติดตามและพิจารณาดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe แล้วท่านที่อยากจะไปดูฟุตบอลต่างประเทศนึกถึงบีแหลมสิงห์ผมจัดวันแดงเดือด 17-24 ตุลาคมนี้นะครับเอาละฮะเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ขึ้นชื่อลือชามากในเรื่องของความรอบคอบทางการเงินในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ ยุคของ จอห์น W. เฮนรี่ที่เข้ามานะครับในปลายปี 2010 นะครับ ทีนี้เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลมักจะเลี่ยงหลีกการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยแบบ ที่เราเคยเห็นมานะครับในพรีเมียร์ลีกแต่ซัมเมอร์นี้ถือว่ากลายเป็นจุดสำคัญหลายคนบอกว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับลิเวอร์พูลนั้นได้เข้าสู่ตลาดนักเตะด้วยความดุดันไม่ธรรมดานะครับดุดันไม่เกรงใจเมียนะครับเป็นการเซ็นสัญญากับนักบอลชื่อดังเป็นการเซ็นสัญญาค่าตัวมหาศาล และทำให้ดูเหมือนว่ามีความทะเยอทะยานที่มากยิ่งขึ้น นะครับมีความทะเยอทะยานมากยิ่งขึ้นล้วนเป็นแต่สิ่งที่กำหนดในนิยามของซัมเมอร์นี้เลยต้องบอกแบบนั้นนะครับแทนที่จะมีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนกระบวนทัศน์อย่างสิ้นเชิงนั้นเนี่ย ในความมั่นอกมั่นใจครั้งใหม่ดูเหมือนว่าจะมาจากผลพวงของการวางแผนระยะยาวการบริหารจัดการการเงินที่รอบคอบเป็นทุนเดิม ก็มันมีเส้นบางๆก็คือตระหนี่ ขี้เหนียวประหยัด และรู้จักใช้เงินไม่อยู่แค่นี้นะครับสำหรับมนุษย์ แต่หลักๆก็คือ ของลิเวอร์พูลนะครับรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนจนเป็นที่น่าพอใจครับนี่คือหลักใหญ่ใจความ ผมมาแค่2ข้อนะครับ 1. รายได้ที่พุ่งสูงขึ้นเป็นแรงผลักดันความทะเยอทะยานครั้งใหม่ และ2ครับรากฐานของการจ่ายเงินมาจากรายได้ของสถิติที่ทำลายทุกสถิติของสโมสรเยอะมากนะครับด้วยการที่ทีมเนี่ยเข้าร่วมแชมเปี้ยนลีกอย่างต่อเนื่องโอ้โหต้องบอกว่า 6-7 ปีหลังเนี่ยพลาดหนเดียว แล้วฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งในประเทศ รวมไปถึงการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว รายได้ของสโมสรจากเงินรางวัล รายได้ของสโมสรจากการถ่ายทอดสด และพันธมิตรทางการค้าพุ่งกระฉูดมากสำหรับลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับใช้เงินไปแล้วถึงกว่านะฮะ170 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้นะครับไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะนั้น ทีเนี้ยที่ผ่านมาพวกเขาก็มีข่าวว่าจะทำลายสถิติวงการฟุตบอลอังกฤษด้วยนะด้วยการจะซื้อแพ็กเกจเต็มรูปแบบเลยสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าจากนิวคาสเซิลซึ่งราคาไม่ต่ำกว่า130 ล้าน ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่จนทำให้หลายคนสงสัยว่าทำไม หรือว่ารวยมาจากไหนหรือว่าอยู่ๆก็มีเงิน อย่าเป็นคนที่ลืมง่ายนะครับเป็นลำดับแรกเพราะลิเวอร์พูลเนี่ย ค่อยๆเรียงลำดับการใช้เงินมาได้อย่างน่าสนใจแม้ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้เงิน130 ล้านที่จะซื้อตัวของอีซักเนี่ยมันจะผันไปเป็น70 ล้าน บวกนิดๆหรือว่าลบหน่อยๆไม่รู้นะครับของอูโกเอกิติเก้ก็ตามเพราะนั้นติดตามกันครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อีกหนึ่งคือหงส์แดงอีกหนึ่งคือปีศาจแดงโคจรมาปะทะกันความเร้าใจย่อมอุบัติ บีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอทริปตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ปีที่ 12 แชมเปี้ยนทัวร์ศึกแดงมันเดือดลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 17-24 ตุลาคมนี้ สเตเดียมทัวร์ 2 สนามผู้ยิ่งใหญ่แห่งนอร์ทเวสต์แอนฟิลด์และโอลด์แทฟฟอร์ดคลองแห่งตำนานเส้นทางรถไฟในประวัติศาสตร์ 5 จุดสุดคลาสสิก Home of Champions และเช็คอินสโมสรแรกของโลก 8 วัน 5 คืน 179,000 บาท เที่ยวอย่างฟินกินอย่างดี จองด่วน 080-975-3449 หรือที่ LINE @beelamsing take care เต็มที่ด้วยสโลแกนดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังจ้า อย่าลืมมาเที่ยวแอนฟิลด์กับผมครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อปีที่แล้วลิเวอร์พูล คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยการใช้เงินเพียงแค่10 ล้านปอนด์เท่านั้นเองในการซื้อตัวของเฟเดริโก เคียซ่าแล้วก็ตีตาจองอีก25 ล้านปอนด์ในการซื้อตัวของจอร์จี้ มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจีย ขณะเดียวกันได้เงินกลับมาอีก60 ล้านปอนด์ในการปล่อยตัวนักฟุตบอล มาในปีนี้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาฟลอเรียนเวียสก่อนเลยนะครับก็เป็นค่าตัวสถิติในอนาคตของอังกฤษ116 ล้านแต่จ่ายสด100 จ่าย40มิลอสเคอร์เกส 29.5 เชอร์มี่ฟิมปง จ่ายไปแล้วอย่างที่บอก170กว่าล้านแต่ลิเวอร์พูล ได้เงินจากการขายตัวนักฟุตบอลไปกว่า60ล้านปอนด์เช่นเดียวกันที่สวนกลับมา เราจะเห็นชัดว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโปรโตคอลที่ชัดเจนนะครับว่าซีซั่นนี้พวกเขาจะหากองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทีมหลังจากที่เสียดิโอโกโชต้าไปแบบไม่มี ใครคาดคิด หมากนี้ต้องเดินชัดกว่าเดิมเพราะตอนแรกก็จะซื้ออยู่แล้วนะครับ ลิเวอร์พูลตอนนี้ยังให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของอูโกเอกิติเก้ซึ่งเชื่อว่าน่าจะจบได้70ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยนะครับก่อนหน้านี้ก็ตามทั้งโยอันวิซ่าโอลี่วัตกินอย่างใกล้ชิดเพื่อพิจารณากองหน้าหลายตำแหน่งและหลายคน คำถามจึงมีขึ้นมาครับว่า ทีมของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย จ่ายเงินมีความสามารถขนาดนี้ได้อย่างไรพวกเขามีงบประมาณมากที่จะจ่ายมากกว่านี้หรือเปล่าและมันผิดกฎหรือเปล่านะครับ ตอบง่ายเลยวันนี้เคาะกันมาอีก4ข้อนะ4ข้ออันนี้หลักเลยนะครับ ตอบสบายเลยเพราะว่าเนื่องจากรายได้ของลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมาก มากขึ้นเรื่อยๆแล้วซีซั่นนี้เห็นชัดเลยด้วยปัจจัย4ประการครับประการที่1ท่านผู้ชม พวกเขาได้รับเงินรางวัลเนี่ย175ล้านนะครับจากการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว175ล้านปอนด์นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยผมจะบอกอยู่เสมอว่า ศึกผมจะเขียนสกู๊ปว่าศึกชิงชัย ขึ้นสู่ชั้นพรีเมียร์ลีกเนี่ยเดิมพัน ผมเขียนตั้งแต่เดิมพัน30ล้านปอนด์จนกระทั่งเดิมพัน150สูงสุดลิเวอร์พูลได้ถึง175ล้านอันนี้สูงสุดนะครับนี่คือข้อที่1ก็คือเงินตรงนี้เต็มๆนะครับ2ครับนี่เป็นปีแรกที่อัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดเอนด์ เปิดเข้าชมแบบเต็มซีซั่นแล้วก็ขยายใหญ่ให้มีความจุมากยิ่งขึ้น จากเดิมเนี่ย 54,000 ตอนนี้มากกว่า 61,000 ที่นั่งนะครับช่วยเพิ่มรายได้จาก matchday ได้อย่างมีนัยยะสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับการที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย 6,000 7,000 คนเนี่ยไม่ธรรมดานะครับแล้วก็สโมสร เป็นฝ่ายที่ ขายบัตรเองให้กับคนที่ overseas โดยที่ ไม่ได้ผ่านเอเจนซี่ เพราะนั้นราคาจากเดิม ถ้าขายเนี่ย 40-50 ปอนด์ขายพวกจาก OC แดนไกลเนี่ย300-400 ปอนด์นะครับแมตช์ยุโรปบางทีไปถึง 1,000 ปอนด์ก็มีต่อใบนะครับ ก็ทีนี้มาถึงข้อที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยลิเวอร์พูลกำลังจะได้เงินจากการเซ็นสัญญาชุดใหม่เป็นเงินอนาคตมองเห็นข้างหน้ากับ Adidas ซึ่ง มีบางรายงานระบุว่า 60 ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลซึ่งมากกว่าข้อตกลงปัจจุบันของ Nike และเนี่ยฮะถ้าพูดถึงตรงนี้แล้ว ในเรื่องของชุดแข่งขันในเรื่องของสินค้าที่เป็นของ Official อย่างนี้ก็ขายดียับเยินไม่แพ้กับสินค้าโอท็อปประจำตำบลประจำเมืองของลิเวอร์พูลก็ขายดีนี่มันพาให้พุ่งกันไปหมดนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่า อีกหนึ่งข้อนะครับอันนี้สำคัญมากข้อที่4ก็คือปัจจัยเหล่านี้มันมาบวกกับการที่ไม่ได้เข้าสู่ตลาดมากหนักอันนี้ ตัวเลขยืนยันจาก BBC นะครับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สอดคล้องกับ กฎกำไรและความยั่งยืนหรือว่า PSR ของพรีเมียร์ลีกซึ่งจำกัดการลงทุนของสโมสรแต่ละทีมไว้ที่105ล้านปอนด์ภายใน3ปี105ห้ามเกิน3ปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ใช้เงินน้อยที่สุดในบรรดา top 6 Big Six นะครับทีม Big Six ก็ใช้เงินไปเพียงแค่325ล้านปอนด์แล้วไอ้325ล้านปอนด์เนี่ยมันบวกกับเงินที่ซื้อฟลอเรียนเวียสไปแล้วด้วยนะครับ ถือว่าน้อยมากเลยครับ หนึ่งข้อที่ลืมไม่ได้ก็คือช่องว่างด้วยนะครับช่องว่างในการปรับงบประมาณในการย้ายทีมสมมุติค่าตัว1ล้านปอนด์ อาจจะแบ่งจ่ายทีละ 300,000 200,000 300,000 200,000 แบบนี้ซึ่งคล้ายๆกับลักษณะการโมเดลเนี่ยของเชลซี แบ่งจ่ายเป็นงวดซึ่งโมเดลของลิเวอร์พูลใน3ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยพวกเขาใช้เงินไปไม่ถึง200ล้านเลย ถ้ายกตัวอย่าง ให้เห็นชัดเจนว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ยุ่งอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มียอดใช้จ่ายสุทธิ3ฤดูกาลหลังนะฮะ119 133และ190ล้านปอนด์ถ้าลองบวกเอา119 133 190ทะลุเลย แล้วรายงานจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน ระบุชัดเจนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้อยู่ใน10อันดับแรก ของประเทศนะฮะในการใช้จ่ายเงินซื้อนักเตะตั้งแต่ปี 2019 ครับ ต้องบอกว่าโมเดลนี้ มันเป็นมันนี่บอลที่น่าสนใจมันมาจากการที่เพิกเฉยต่อเสียงรบกวนจากการวิเคราะห์นะฮะแล้วก็การซื้อนักฟุตบอลเนี่ยซื้อเฉพาะเมื่อสามารถพัฒนาทีมได้อย่างแท้จริงเป็นกลยุทธ์มันนี่บอลที่มาจากการวิเคราะห์จากภายนอกมากกว่าภายในนะครับ ลิเวอร์พูล ไม่ค่อยซื้อนักเตะจากแรงกดดันภายนอก นะฮะในตรงนี้ดังนั้นการซื้อนักบอลในตลาดนี้เนี่ยพวกเขา เตรียมมาเพื่อยกระดับสโมสร แล้วก็ ลิเวอร์พูลเนี่ยมีช่องว่างด้วยในการซื้อนักเตะของ PSR เหลือเฟือเราจะสังเกตนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยในยุคของเยอร์เกนคล็อปเนี่ย ทีมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย ช่วงที่คล็อปอยู่แอนฟิลด์9ปี ก่อนที่จะออกไปในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะฮะ 2024 การเซ็นสัญญาของคล็อปเนี่ยจะ ไม่มาพร้อมๆกันแบบนี้แต่จะแบ่งช่วงเวลาที่แตกต่างนะครับอาทิเช่นนะครับการเซ็นเฟอร์จิลฟันไดค์75 ล้านปอนด์เนี่ยเกิดขึ้นใน winter มกราคม 2018 ขณะเดียวกันการซื้ออลิสันเบเกอร์ 66.8 ล้านเนี่ยเกิดขึ้นในซัมเมอร์ ปี 2018 กรกฎาคม หรือแม้แต่การซื้อโดมินิกโซโบสไล ค่าตัว 60 ล้านจากไอเบไลป์ซิกเนี่ยก็เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี 2023 เพราะฉะนั้น Financial Times เนี่ยคาดการณ์เอาไว้ว่า ด้วยการที่ลิเวอร์พูล เปลี่ยนบุคลิกเนี่ยถือว่าน่าจับตามอง เพราะว่าปีที่ผ่านมารายได้องค์รวมของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 714 ล้านปอนด์เนี่ยครับสูงกว่าปีก่อนนั้นถึง 100 ล้านปอนด์ด้วยกัน มันรวมหลายอย่างบวกกับแชมเปี้ยนลีกด้วยที่มันมีระบบจากเดิมเนี่ยรอบแรกเนี่ยเตะ 6 นัดถูกไหมครับ ก็กลายเป็น 8 แล้วคุณชนะไปต้อง ค่อนขนาดนั้นนะครับชนะไปเต็มข้อขนาดนั้นทำให้อำนาจการเงินเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ สุดท้ายคือกุญแจสำคัญสู่อิสรภาพทางการค้าของลิเวอร์พูลในปัจจุบันเนี่ยคือสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ทำในฤดูกาลก่อนๆไม่ได้ทำนะครับ เราจะเห็นว่า ค่าใช้จ่าย ใน 3 ปีนะใน 3 ปี ก็บอกเลยว่าคล็อปเนี่ยในฤดูกาลก่อนหน้านี้ ก็แทบไม่ซื้อเลย ในช่วงปีสุดท้าย ปีแรกของชล็อต ก็ไม่ซื้อนะฮะก็ซื้อเคียซ่า แล้วก็ซื้อมาบาดาชวิลี่ วินเทอร์ก็ไม่ซื้อใช้เงินไม่ถึง40ล้านปอนด์ทำให้โครงสร้างทางการเงินของลิเวอร์พูลดีมากนะครับในรอบเขานับ3ปีเพราะฉะนั้นสรุปก็คือสิ่งที่อาจจะดูเหมือนเบี่ยงเบนในคุณค่าทางการเงินของลิเวอร์พูลอย่างกระทันหันแบบนี้พลิกมาแบบนี้เนี่ยนะครับ แท้ที่จริงแล้วมันเป็นผลจากวินัยในการสั่งสมมาหลายปีนะครับมันไม่ใช่เงินออมนะ เงินของลิเวอร์พูลก็ไปทำนู่นทำนี่หมดนะครับแต่ว่าไอ้เงินในการลงทุนซื้อนักฟุตบอลเนี่ย มันเป็นพื้นฐานที่เป็นการกระจายซื้อเป็นการแตกแบงค์ซื้อแล้วก็ส่งผลมาถึงยุคนี้นะจากยุคของคล็อปมาถึงยุคของอาร์เนอร์สล็อตนะครับ แต่สำคัญที่สุดในเวลานี้ก็คือทีมบริหารนี่น่าสนใจมากเพราะว่าเขารู้จักในการฉวยโอกาสในช่วงเวลาแห่งความ แข็งแกร่ง ในช่วงเวลาที่อำนาจทางการเงินอยู่ในมือณเวลานี้ แล้วก็ดำเนินการกันอย่างเต็มที่ จริงๆแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้ทุ่มเงินจนหมดตัวแล้วลิเวอร์พูลก็ไม่ได้รวยอะไรเลยครับ เพียงแค่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ถือ ATM อยู่ แกไม่ใช้แอปสแกนกับใช้บัตรเครดิตติดจ่ายครับ มันก็เลยป้องกันสถานะทางการใช้เงินได้อยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โห เพราะว่าพอติดจ่ายเนี่ยหรือว่าบัตรเครดิตลูดเข้าไปเลยครับ ยับไปหมดนะครับ และนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ผมรวบรวมมานะครับ จากทั้ง Financial Times นะครับ จาก BBC แล้วก็จาก BBB นะครับ มาดูไอเคนะครับ วันนี้เรียบร้อยไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมครับ หนังสือ Champion 20X มาแล้ววันที่ 24 นี้สามารถจับจองกันได้เลยที่แอดไลน์ @beelamsing เรื่องราวของลิเวอร์พูลชุดแชมเปี้ยนนะครับแห่งความทรงจำสมัยที่ 20 บันทึกเต็มข้อจากอังกฤษ แล้วก็ใครอยากไปดูลิเวอร์พูล ป้องกันแชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชิญเลยกับบีแหลมสิงห์นะครับ ก็ 17 ถึง 24 ตุลาคมนี้ 8 วัน 5 คืน เราดูแดงเดือดแล้วนะครับ ราคารวมหมดแล้ว รวมวีซ่า รวมตั๋วบอล ตั๋วบิน รวมอาหาร รวมทุกอย่าง 179,000 บาท 179,000 บาทนะครับ ราคาดีอย่างนี้ไปกับบีแหลมสิงห์บรรยายฟุตบอลให้ท่านฟังตั้งแต่ 7 โมงเช้ายันเที่ยงคืนทุกวัน <laughs> เจอกันนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อีกหนึ่งคือหงส์แดง อีกหนึ่งคือปีศาจแดง โคจรมาปะทะกัน ความเร้าใจย่อมอุบัติ บีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอ ทริปตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ ปีที่ 12 แชมเปี้ยนทัวร์ศึกแดงมันเดือด ลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 17-24 ตุลาคมนี้ สเตเดียมทัวร์ 2 สนามผู้ยิ่งใหญ่แห่งนอร์ทเวสต์ แอนฟิลด์และโอลด์แทฟฟอร์ด คลองแห่งตำนาน เส้นทางรถไฟในประวัติศาสตร์ 5 จุดสุดคลาสสิก Home of Champions และเช็คอินสโมสรแรกของโลก 8 วัน 5 คืน 179,000 บาท เที่ยวอย่างฟินกินอย่างดี จองด่วน 080 975 3449 หรือที่ Line @beelamsing Take care เต็มที่ด้วยสโลแกน ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังจ้า อย่าลืมมาเที่ยวแอนฟิลด์กับผมครับ